สัปดาห์นี้ครับสองแพ็คที่เข้ามาแพ็คม่วงนะครับ และก็แพ็คเขียวนักเตะน่าสนใจหลายตัวเลยแต่แพ็คเขียวนี่ซาก้าน่าจัดครับ ขอให้ได้ครับทั้งสองไอดีเอาเดี๋ยวเราไปม่วงก่อนมา ม่วงนะครับ มีใครกันบ้างเนี่ยไปดูกัน ม่วงก็จะมีอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์นะครับ สไตล์เป็น hole player นะครับ ไม่ใช่กาเวนแบกอะแล้วก็คิงไกไคฮาวเวตครับทุกคนจากปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ในศึกแชมเปี้ยนลีกสไตล์เป็น Deep Lying Forward นะครับ ดูชานวลาฮวินนะครับ คนนี้ฟอร์มกำลังมาครับฤดูกาลนี้ ยี่สิบสี่ ปีสไตล์เป็น Goal Poacher นะครับ ดูชานวลาฮวินอาคารชาฮานโนกูนะครับ สามสิบ ปีสไตล์เป็น anchorman สไตล์ดีนะครับ ตัวนี้สไตล์ดีมากเลย ปกติชาฮาโนกูปกติจะมาเป็นอะไรวะ จะมาเป็นสไตล์เป็น orchestrator แต่สไตล์นี้ถือว่าดีนะครับ anchorman ลิโก้ลูอิสนะครับ แบ็คขวาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบ ปีดาวรุ่งนะครับ เป็นแบ็คหุบในนะครับ full back finisher เล่นกลางได้ด้วยนะครับ ก็ประตูที่เซฟเอาเซฟเอาโคตรเหนียวนะครับลูคาสเซวาเลียนะครับ จากลิวที่เปิดบ้านชนะเรอัลมาดริด หนึ่งศูนย์ นะครับ ในศึกยูฟ่า สาม ปีนะครับ ประตูดาวรุ่งสไตล์เป็นประตูเกมรับนะครับ Defensive Goalkeeper จอห์นดูรันที่ยิงให้แอสตันวิลล่านะครับ เปิดบ้านเสือชนะบาเยิร์นมิวนิกเสือใต้แบบไม่คาดคิดไม่คาดหวัง <laughs> มึงลงมาเป็นสำรองก็ยิงได้อีก โอ้โห ฟอร์มกำลังมาครับเพื่อซับครับตัวใครที่เอามาเล่นคือเอาไปเล่นสำรองได้โหด แล้วก็อาเดโบล่าลุกแมนนะครับ ยี่สิบเจ็ด ปี สไตล์เป็น goal poacher นะครับ เล่นเกมรุกได้เกือบหมดทุกตำแหน่งเลยครับ บอกไว้เลย มาร์ติเนส สามสิบสาม ปีของบาร์เซโลนาครับ สไตล์เป็นบิวอัพนะครับ แบ็คขวาจากเบนฟิก้าอเล็กซานเดอร์บาร์นะครับ ยี่สิบเจ็ด ปี สไตล์เป็นแบ็คเกมบุกนะครับ เล่นปีกได้ด้วยนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายเป็นอาเดมาล่าซีมาจากแบรดนะครับ จากลีกเอิงฝรั่งเศส ยี่สิบสาม ปี ปีกซ้ายตัวต่ำนะครับ สไตล์มาเป็น hole player แล้วไปดูที่แพ็คเขียวกันก่อนมา มา เดี๋ยวเรามาดูที่แพ็คเขียวกันก่อนนะครับ แพ็คเขียวตัวเด่นในอาทิตย์นี้ก็นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เลยบูกาโยซาก้าดูสไตล์ครับ Cross Specialist นะครับ แล้วมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ครับ Weak Foot เลยครับ Weak Foot นะครับ Very High นักเตะสองเท้าบอกไว้เลย ตึงครับบูกาโยซากะใครสุ่มได้นี่ครบเครื่องตัวนี้ เปิดก็ได้ยิงก็ดีครับเฟเดริโกบาลเบเด้นะครับกองกลางจากเรอัลมาดริดหก ปีสไตล์เป็น box to box นะครับ แล้วก็อยากบอกว่าบูกาโยซาก้าน่าจะเป็นการแรกหรือเปล่าที่เป็น cross specialist อะโรเบิร์ตเลวันโดสกี้ <laughs> ตัวนี้มาทุก ต้องมาตลอดตัวนี้ขาประจำสไตล์เป็น goal poacher นะครับมาคัสดูรามครับแฮตทริกจากแฮตทริกเลยตัวนี้ยิงแฮตทริกอ่าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะตูรามตัวนี้สามเม็ดเลยคนนี้อ่ะแต่สไตล์ไม่ค่อยดีว่ะน่าจะอัตตาลันตานะครับที่ย้ายมาใหม่นะครับมาเตโอเลเตกุยห้าปีสไตล์เป็น Fox in the Box นะครับไม่รู้ตัวบั๊กหรือเปล่าตัวนี้ใครสุ่มได้ลองลองเล่นดูครับมาเตโอโกวาซิกนะครับสามสิบปีสไตล์เป็น Orchestrator นะครับจากแมนซิตี้ซูริโกดาวิตัสซิลลี่นะครับทีมชาติจอร์เจียอ่านถูกหรือเปล่าดาวิตัสซิลลี่เออประมาณนี้แหละยี่สิบสามปีนะครับปีกซ้ายทีมชาติจอร์เจียหรือทีมอะไรน่าจะเป็นน่าจะเป็นแซงเอเตียนหรือว่าทีมอะไรไม่รู้ครับยี่สิบสามปีสไตล์เป็น Prolific Winger นะครับจอร์จินิโอลุตเตอร์น่าจะใช่ครับยี่สิบสองปีนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงตัวใหม่ครับจากไบรตันนะครับใครที่ซื้อขายจากไบรตันน่าจะรู้อยู่ครับใครจะซื้อนักเตะมันแม่งโคตรแพงสไตล์ hole player นะครับตัวบั๊กอีกตัวหรือเปล่าในนี้อ่ะโอ้ค่าพลังก็สวยจ้าไทโลเคเลอร์จากโมนาโกนะครับลีกเอิงฝรั่งปีฝรั่งเศสยี่สิบแปดปี เป็นเซนเตอร์นะครับสไตล์เป็น The Destroyer นะครับสองตัวสุดท้ายโอลิเวียโอลิเวียบอสเคบอสคาลีบอสคาลีหรือเปล่าก็เคยอยู่ยูเว่หรือเปล่าตอนนี้บอสคายี่หรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นจาก พี เอส วี ไฮโอเฟนนะครับลีกฮอลแลนด์ยี่สิบเจ็ดปีสไตล์เป็น Extra Frontman นะครับก็สุดท้ายนะครับปาโบลเปาโลกัสซานิก้านะครับสามสิบสองปีจากคีโรนานะครับสไตล์เป็น Attacking Goalkeeper นะครับอาแบตก็ได้ใครก็ได้มาไอ้ดีไก่ ไม่ต้องลีลากดไปเลยครับ <coughs> ขอให้ได้ขอให้ได้ชาฮาโนกูมาอังเคิลแมน มาก่อนเลยจอห์นดูรันก็ได้ เขียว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  โอ้โหอเล็กซานเดอร์บาร์แบ็คขวา แบ็คมันเยอะเกินไปแล้ว อ่าเอ้ยแบ็คโคตรเยอะอ่ะทีมเราแบ็คมันเยอะเกินไปแล้วอเล็กซานเดอร์บาร์ บุกโยซาก้าครับผม สไตล์ที่คุ้นเคยปีกขวามา ขอให้ได้ขอให้ได้ครับบุกโยซาก้า โอ้โหตุลา ไอสัตว์ แม่งเอ้ย เอาม่วงกันมาม่วงมา ศูนย์นะครับ สี่ สี่ หนึ่ง แคนเซอร์หนึ่งแคนเซอร์สอง เซอร์สามเซอร์สี่ หนึ่งสอง สามสี่ไปครับบอลวิดมาหน่อย ไม่รู้อ่ะอยากได้หน้าหรือเปล่าวะ กลางรับกลางรับมากลางรับมา มาหน่อยมาหน่อย อาคารชาลานโฮกู โอ้คิงไคฮาวเวิร์ดนี่เอ้ยมันโหดหรือเปล่าวะ
Two thousand years later.
มา เดี๋ยวเรามาเปิดอ่าเขียวกันมาไอดีหลักแล้วนะครับมาเข้าไอดีหลักเราแล้วมาของฟรีกันก่อนบูกาโยซาก้าต้องมาแล้วครับสูตรครับหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามสี่ห้าครับผมมาบูกาโยซาก้าการ์ดฟรีออกให้หน่อยครับถ้าออกบูกาโยซาก้าผมจะหยุดเลยแพ็คไปครับผม let's go เขียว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  บูกาโยซาก้ามาหน่อยเพื่อน อี ลูเตอร์ เหมือนไหมวะหน้าเหมือนไหมวะ <laughs> มันจะเหมือนเยอะไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่า <laughs> เราลืมลืมมาล้างเกลือก่อนมาเปิดล้างเกลือก่อนมาเอาไปแพ็คทีมชาติอินโด เปิดให้หมดเสียคลิปไปเลย ไม่รู้ว่าใครโหดในนี้แพ็คอินโด เปิดไปล้างเกลือไปแพ็คนี้ไปของฟรีไป epic ให้หน่อยนี่ซินจิโอกาซากิหน่อยดิ <laughs> ไม่ออกละเกลือแล้วเกลือแล้วเนี่ย ใครวะ มึงไข่เนี่ยไปม่วงแล้วก็ไปเขียวอ่าหลังจากเขียวแล้วก็มาม่วงหน่อย ม่วงในนี้วะกูอยากได้ไข่วะไม่มีตัวที่กูอยากได้เลยจอห์นดูรันมา กลับประตูมาจอห์นดูรันประตูวอลวิดก็ได้เล่นล่างใหม่หน่อยแม็กลิเตอร์ก็ดีกูจะเอาไข่ในนี้แต่จอห์นดูรันมาหน่อย จอห์นดูรัน จอห์นดูรันครับผมมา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  ยิงบาเยิร์นจอห์นดูรันมาหน่อย วิลล่าวิลล่าเฮ้ยประตูประตูอุ้ยสวยสวยเซวาเลีย สวยงาม ได้อยู่ได้อยู่สูตรเฮาเดอร์กดใส่นักเตะที่อยากได้สามเทือแล้วกดโกสามเทือจัดไปเอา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 ม่วงก่อนมาเอาม่วงก่อนมา กดที่นักเตะที่อยากได้สามหนึ่ง สอง สามกดโกสามครั้งใช่ไหม หนึ่ง สอง สามครับผมกดไป กูว่าเกลือว่ะ ขอละขอละเพื่อนขอละเพื่อน เพื่อนผมขอละ ลิโก้ลุยเออโอเคโอเคอยู่นักเตะใหม่ถือว่านักเตะใหม่ลิโก้ลุยเราก็ยังไม่มีอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ลิโก้ลุย ยังไม่มีอยู่ตัวนี้อ้าวลองเลยสูตรเหมือนเดิม กดตัวที่อยากได้หนึ่ง สอง สาม แล้ว cancel หนึ่ง สอง cancel หนึ่ง สอง สาม บุกโยซาก้ามาหน่อยครับ มาเพื่อน โอ้โหเกือบวะ ยื้อเกือบบูกโยซาก้าหายเสื้อแดงเหมือนกันมึงใครละนี้โห เอาไหนก่อนดีมามามาเอานี้ก่อนมา บูกโยซาก้ามา สูตรไหนดีวะสี่สี่มา ลองบาเบเด้หน่อยดิหนึ่ง สอง สาม สี่ครับผมโอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปครับผม โอ้โหเกลือว่ะว่าเกลือว่ะยังไงก็เกลือ <laughs> ดูจากทรงแล้ว ล้านเปอร์เซ็นต์โหไม่ได้ประตูอีก โอ้โหอะไรวะนี้ มึงไอ้กูสร้างทีมสิบเอ็ด <laughs> ผู้เล่นตัวจริงเป็นประตูมาเลย แม่งได้ตายเนี่ยประตูไอ้ห่าเอ้ยไปไปรุ่น มาหน่อยสุดจาน จานสู้ครับผม สูตรนี้บ่ายจานสู้ครับจอห์นดูรันเว้ย เอ้ย มา เอ้ยสวยสวยสูตรนี้ได้เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่องอยู่จานได้เรื่องอยู่ไส้เหรอโคตรไส้โคตรไส้เหรอ มา จอห์นดูรันได้เล่นเลยเว้ย สวยสวย ได้ซาก้า สวยงามจอห์นดูรัน